สวัสดีค่ะ น้ำมนต์นะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ ศิรภัสสร พุ่มอินทร์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดงประยุกต์ค่ะ Miss Tiffany Universe เป็นหนึ่งความฝันของน้ำมนต์ที่อยากจะครอบครองมงกุฎ ก็ทุกคนก็อยากมีความฝันที่จะครอบครองมงกุฎ แต่ก็จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ครอบครองมงกุฎ คนที่ได้ครอบครองมงกุฎนั้นก็ต้องมีความพร้อม พร้อมทุกอย่าง ความเก่ง ความรู้ ความสามารถ ปากกาเล่มนี้ค่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้ความฝันของน้ำมนต์เป็นจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นปากกาสีไหน ด้ามไหน แท่งไหน มันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นปากกาที่สามารถแต่งเติมได้ เขียนได้ เขียนตามความรู้สึกของเราได้ เราเริ่มมีความรู้เก่งขึ้น ความสามารถเก่งขึ้น เราค้นพบตัวเองมากขึ้น ปากกาเล่มนี้สามารถทำให้น้ำมนต์ค้นพบตัวเองค่ะว่าอยากเป็นอะไร มีความฝันที่จะเป็นอะไร ปากกาเป็นแค่เครื่องเตือนใจ ที่ทำให้เราต้องขยันมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้เราหมั่นเพียรมากขึ้น หนูเชื่อนะคะว่าปากกาสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ถ้าเกิดเรามีความตั้งใจ
I'm in it to win.